สวัสดีครับ สวัสดี ท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่ เป็นกำลังใจนะครับ ผู้ที่คอยสนับสนุน support นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Membership หรือว่า เป็นสมาชิกนะครับ Super Thanks Super Sticker นะครับ รวมทั้งนะครับผู้ที่รับชมรับฟังนะครับโฆษณาให้กับทางช่องเรานะครับ คือกำลังใจอันดียิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยนะครับกลับคืนท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ทางช่องตามหาเลขเด็ดนะครับช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่รวบรวมสูตรการคำนวณนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรใหม่สูตรเก่านะสูตรที่ไปเจอมาหรือสูตรที่ปรับปรุงนะครับจะนำมาคำนวณให้ดูและก็ ประกบกันให้ดูเช่นเคยนะครับรวมทั้งสถิติและก็ เลขกำลังวัน นะครับ ของผมเนี่ยเป็นเลขกำลังวันสองสูตรชนกันนะครับงวดที่แล้วก็เจ็ดสามเปี้ยงป้างเลยนะครับงวดนี้วันเสาร์เดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงท้ายๆฮะ วันเสาร์ว่ามีตัวไหนที่ ที่มีในเลขกำลังวันที่ผมประกบ งวดที่แล้วก็เจ็ดสามมีฮะเจ็ดสามครับ เข้า นะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นไปนะครับย้ำนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่ออาจจะใช้เป็นแนวทางนะครับในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับไม่มีการ ไม่มีการปักลิงก์ไม่มีการวางลิงก์นะครับไม่มีกลุ่มไลน์ใดๆทั้งสิ้น นะครับนี่เข้าใจตามนี้เนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเลขท้ายสองตัวนะครับหรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าสองตัวล่างนั่นเอง นะครับจะเป็นสี่คู่ครับ สี่คู่ครับ จะตรงหรือจะกลับไม่รู้นะครับ แต่ ออกทางในตรงๆมากกว่า นะครับ เริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่วันที่หนึ่ง เดือนมกราคมปีหกหกเลยครับ วันนี้เข้าสลับครับนอกนั้นเข้าตรงนะครับผมก็จะขอว่าเป็นสองตัวล่างตรงๆแล้วกันนะครับถ้าออกตัวตัวกลับไปก็ถือว่าฉลับออกข้างแต่ก็ยังอยู่ในคู่สี่คู่นี้ขอให้อยู่ในสี่คู่นี้ไม่น่าจะหลายคู่เกินไปนะครับมีสี่คู่สามคู่แล้วก็หนึ่งคู่ครับ สองคู่ผมทำไม่ได้ <laughs> อันนี้ผมทำไม่ได้จริงผมไม่รู้ว่าจะทำมันยังไงสองคู่ นะครับทำได้ไหมใครทำได้สองคู่ เออสองคู่ทำได้นะครับสองคู่ทำได้เนาะหนึ่ง สองเออแต่สามคู่ทำไม่ได้ <laughs> สามคู่ทำไม่ได้ครับมีหนึ่งคู่ทำได้สองคู่เอ้ยหนึ่งคู่ทำได้สองคู่ทำได้แล้วก็สี่คู่สามคู่มันทำไม่ได้นะฮะเออสามคู่มันทำไม่ได้ นะครับอืม ทีนี้เรามาดูกันเลยสิบเจ็ดมกรานะครับ เลขท้ายสองตัวที่เรียกว่าสองตัวล่างเนี่ยออกอะไรครับออกเจ็ดสามครับ ไม่ใช่พูดผิดมันงวดล่าสุด <laughs> ออกสี่เจ็ดครับออกสี่เจ็ด ผลเนาะสี่เจ็ด งวดต่อมาเนี่ยผมไล่ผลให้ดูก่อน เก้าสองครับ งวดต่อมาเนาะ สิบหกมกราครับแปดศูนย์ แปดศูนย์แล้วหนึ่งมีนานะครับเบิ้ลนะครับห้าห้า นะครับและล่าสุดเจ็ดสาม มาดูกันครับ สี่เจ็ดครับมาตัวกลับนี่งวดแรกที่มาตัวกลับของปีหกหกเลยนะนะครับคือเอาง่ายๆเริ่มเข้ามาตั้งแต่ปีหกหก สี่เจ็ด ต่อมาครับ หนึ่งกุมภาครับเก้าสองนี่มาตรงนะครับ มาตรงทุกงวดครับยกเว้นงวดแรก ของปี งวดต่อมาแปดศูนย์ครับ นี่ งวดต่อมาห้าห้าครับ มาตรง นะครับ ปึ๊บ และล่าสุดครับเจ็ดสามมาตรงอีกเช่นเคย บางท่านก็อาจจะนำไปต่อยอดได้ก็คือเช่นว่า มีสูตรของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยลองไปเทียบดูหรือเอาไปปรับปรุงดูให้มันหลายตัวกว่าเดิมนะครับเนี่ยมันก็จะสังเกตได้นะครับว่า ตำแหน่งไหนที่ไม่มาบ้าง ที่ยังไม่มา ตัวนี้ครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยยังไม่มาเลย เนี่ยและล่าสุดก็ยังไม่มาตำแหน่งนี้ นะครับถ้าใครจะตัดไงให้มันเหลือสามไงแต่ผมคงไม่ตัดหรอกครับมัน สี่คู่อย่างนั้นไปตัดไป นะครับซึ่งสี่คู่เนี่ยโอกาสที่จะมาก็น้อยอยู่แล้วไปตัดไปอีกโอ้น้อยกว่าเดิมอีกแต่มันก็ สามารถลดลดได้เยอะนะครับลดต้นทุนได้เยอะพูดถึงนะครับถ้าพูดถึงใน ในทางอ่าเขาเรียกอะไรอะ กำไรขาดทุนเนาะ กำไรกับต้นทุน อืม นี่ เข้าตรงๆเนี่ยสี่งวดติดนะครับ งวดก่อนนี้ก็เข้าสลับเรามาลุ้นกันในที่นี้ว่า จะคำนวณได้ตัวไหนนะครับหนึ่งเมษาและก็ ถ้ามาจะมาตรงหรือมาสลับ เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะครับว่าจะมีตัวไหนนะครับนะคำนวณให้ดูกันนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยครับ สูตรที่หนึ่งคือสูตรนี้แถวแรก นะครับคือหลักสิบเอาง่ายๆนะครับหลักร้อยนะครับบวกหลักสิบล่างสองครั้งนะครับหลักร้อยคือเลขแปด บวกสาม บวก สามนะครับ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด เป็นสี่ บวกหนึ่งครับ เป็นห้า สี่ห้าครับ นี่คือหลักสิบ <coughs> มาดูหลักหน่วยคือหลักที่สอง ตัวที่สอง สูตรที่สอง หลักหน่วย หลักแสนครับ เลขศูนย์ บวกหลักหมื่นครับ เลขสอง บวกหลักพันครับ เลขห้า นะครับ บวกหนึ่งครับ เท่ากับ เป็นเจ็ด แปดครับ บวกหนึ่งครับ เก้าครับ <coughs> ถูกต้องไหมครับ แปดเก้า ทีนี้ประกบเลยครับ สี่คู่ สี่แปด สี่เก้า ห้าแปดครับ และ ห้าเก้า ชอบตัวไหนครับ ชอบตัวไหนครับ ก็จะเหลือในส่วนของ เขาเรียกกันนะนะ ตัวเด่นตัววิ่งเนาะนะครับ ก็ยังพยายามหาสูตรคิดสูตรอยู่นะครับ แล้วก็ ก็น่าจะเป็นตัวนั้นแหละ ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ ถ้ามาก็มาสั้นๆไปเลย แบบ เรียกว่าแบบไม่ต้องคิดมากอะ <laughs> แบบไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าเข้าต่อเราก็มาทำต่อกันนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องตามหาเลขเด็ดนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ